เหมือนกันนะคะ ยอดบัญชีที่โอนออกเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะคือว่าหมายเลขบัญชีอะค่ะที่มีหมายเลขลงท้ายด้วย5821และได้ทำการลงทะเบียนนะคะที่ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 บัญชีดังกล่าวนะคะมีเงินในบัญชีค่ะตอนนี้อยู่ที่ 50,000 บาทและได้มีการพยายามนะคะโอนเงินไปบัญชีปลายทางที่ถูกทำการอายัดอยู่แต่ว่าทำธุรกรรมไม่สำเร็จนะคะและได้ทำการทำธุรกรรมค่ะอย่างต่อเนื่องกว่า14 ครั้งทางธนาคารก็เลยเห็นความผิดปกตินี้ก็เลยติดต่อเข้ามาเพื่อจะสอบถามคุณณภาพรนะคะว่าได้เป็นผู้ทำธุรกรรมด้วยตนเองหรือเปล่า ค่ะ
อืม
แล้วคุณณภาพรคะและไม่ทราบว่าคุณณภาพรเคยได้ทำการลงทะเบียนหน่วยงานทางรัฐบ้างหรือเปล่าคะอย่างเช่นแอปกระเป๋าตังค์นะคะคนละครึ่งเงิน10,000ดิจิตอลบัตรประชารัฐหรือว่า
แล้ว ต้องทำยังไงคะ อ๋อไม่เคยมีเลยค่ะไม่เคยค่ะ
หมอพร้อม อันนี้ไม่เคยได้ทำการลงทะเบียนหน่วยงานทางรัฐเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจากที่ทางธนาคารค่ะสอบถามข้อมูลของคุณณภาพรนะคะในเบื้องต้นข้อมูลของคุณณภาพรนะคะอาจจะเกิดการรั่วไหลในช่องทางใดสักช่องทางหนึ่งค่ะจนทำให้มีบุคคลอื่นค่ะเข้าถึงได้มีเอกสารของคุณณภาพรนะคะเข้ามาทำการ ใช้ในการแอบอ้างใช้ในการเปิดบัญชีครั้งนี้ได้นะคะแล้วไม่ทราบว่าคุณณภาอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีไหมคะ
อยู่ค่ะ
ค่ะคือว่าทางธนาคารค่ะขออนุญาตแนะนำค่ะให้คุณณภาพรนะคะได้ดำเนินการแจ้งความค่ะที่สภ.เมืองอุบลราชธานีค่ะเพื่อจะยับยั้งความเสียหายในเบื้องต้นก่อนเพื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่สภ.เมืองอุบลราชธานีค่ะเขาได้ลงไปตรวจสอบจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะที่ธนาคารกรุงไทยนะคะสาขาเซ็นทรัลจังหวัดอุบลราชธานีว่าใครได้นำเอกสารของคุณณภาพรนะคะมาทำการเปิดบัญชีครั้งนี้นะคะแล้วก็ไปสอบสวนนะคะกับพนักงานบุคคลไหนที่ทำการอนุมัติไปในวันนั้นว่าได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลที่นำเอกสารของคุณณภาพรเข้ามาด้วยหรือเปล่าทำไมถึงได้ทำการอนุมัติโดยพลการนะคะเพราะว่าทางธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะคะเป็นกังวลว่าพนักงานทางสาขานั้นนะคะอาจจะมีบุคคลบางบุคคลนะคะได้มีการทำทุจริตในหน้าที่ของตัวเองเลยได้มีการอนุมัตินะคะโดยพลการในวันนั้นนะคะเพราะว่าทางธนาคารนะคะไม่มีนโยบายนะคะให้บุคคลอื่นนะคะมาเปิดบัญชีแทนกันได้หรือสามารถใช้หนังสือมอบอำนาจนะคะในการเปิดบัญชีได้ค่ะต้องเป็นเจ้าตัวเท่านั้นที่นำเอกสารเข้ามาแล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะด้วยการสแกนใบหน้าหรือลายนิ้วมือเท่านั้นถึงจะสามารถทำการเปิดบัญชีได้อันนี้คุณณภาพรพอจะทราบใช่ไหมคะ
ทราบค่ะ
ค่ะที่ทางธนาคารค่ะแนะนำให้คุณนภาพรค่ะได้ดำเนินการแจ้งความเพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะไม่ให้ตัวเองมาถึงผลกระทบทางด้านกฎหมายที่จะตามมาภายหลังได้นะคะเพราะว่าเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าบุคคลดังกล่าวนะคะเขาจะเอาบัญชีที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนภาพรนะคะไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่าถ้าเขาเอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายนะคะอาทิเช่นนะคะนำไปหลอกลวงประชาชนหรือว่าบุคคลอื่นนะคะให้มีการโอนเงินเข้ามาถือว่าเป็นการฉ้อโกงได้นะคะซึ่งมีความผิดนะคะตามข้อกฎหมายหากมีผู้เสียหายนะคะมีการไปแจ้งความหรือว่าร้องทุกข์ก็จะเข้าข่ายการรับจ้างเปิดบัญชีม้าได้นะคะ
พ่อกูอยู่
ทางธนาคารก็เลยต้องมีความจำเป็นนะคะ
นั่นนะแต่อันนี้คืออะไรนี่
ต้องใช้ใบรับรองการแจ้งความนะคะจากทางเจ้าหน้าที่ค่ะสภ.เมืองอุบลราชธานีเพื่อจะทำการอายัดนะคะบัญชีที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนภาพรเพื่อจะนำชื่อของคุณนภาพรนะคะออกจากระบบในส่วนนี้คุณนภาพรจะได้ไม่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีดังกล่าวนะคะแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาไปดำเนินคดีกับบุคคลที่นำเอกสารของคุณนภาพรนะคะเข้ามาทำการเปิดบัญชีพร้อมกับพนักงานค่ะที่ทำการอนุมัติไปในวันนั้นนะคะอันนี้คุณนภาพรพอจะทราบและก็เข้าใจใช่ไหมคะ
ตรงนี้
ทราบค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณนภาพรตอนนี้อยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ทำงานคะสะดวกที่จะหาพื้นที่ส่วนตัวเพื่อจะจดข้อมูลเพื่อจะได้เริ่มดำเนินการแจ้งความไหมคะพอจะมีปากกากับกระดาษไหมคะ
เอากูอยู่ แผ่นดินไทยเอากูอยู่
สะดวกค่ะ
อาที่ตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวทางธนาคารค่ะขอรบกวนนะคะ
ดูว่า
ค่ะหรือว่าขอความร่วมมือนะคะจากคุณนภาพรนะคะหาปากกากระดาษนะคะเพื่อจะมาจดข้อมูลแล้วก็หาพื้นที่ส่วนตัวนะคะ
แผ่นดินไทยพ่อกู อาที่ตรง
ทางธนาคารจะขออนุญาตนะคะมีการบันทึกเสียงนะคะเพื่อจะตีพิมพ์ค่ะเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อไปเป็นพยานและหลักฐานนะคะให้กับคุณนภาพรอีกหนึ่งช่องทางนะคะว่าคุณนภาพรไม่ได้เป็นผู้เปิดบัญชีนี้ด้วยตนเอง
นี้คือแผ่นดินไทยพ่อกู ที่ตรงนี้
ในส่วนนี้จะไม่สามารถนะคะให้มีเสียงบุคคลอื่นเข้ามาแทรกซ้อนได้นะคะเพราะว่าการตีพิมพ์อาจจะมีการผิดเพี้ยนได้และจะไม่สามารถที่จะไปใช้ในการเป็นหลักฐานได้นะคะ
ว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าคุณนภาพรได้ปากกากับกระดาษหรือยังคะ
จ้ะ ได้แล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจดตามทางธนาคารได้เลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ บอกมาเลยค่ะ
ขอแจ้งความค่ะ
จ้ะ
ค่ะขอแจ้งความนะคะ ได้รับแจ้งจากธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ค่ะ
ไปสมมติ
จ้ะ
ค่ะได้รับแจ้งจากธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะคะ ว่ามีบุคคลอื่นนำข้อมูลส่วนตัวไปเปิดบัญชี ค่ะ ว่ามีบุคคลอื่นนำข้อมูลส่วนตัวไปเปิดบัญชีค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หมายเลขเอกสารค่ะ
จ้ะ
ค่ะหมายเลขเอกสารนะคะลอลิงกอไก่
รออะไรนะคะ
ค่ะขออนุญาตนะคะลอลิงกอไก่ค่ะ
จ้ะค่ะ
ค่ะแล้วก็จุดนะคะ2168
อือฮึ
ค่ะจุด2168ค่ะ
ค่ะ
ทับนะคะ2568ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชื่อบัญชีค่ะ
จ้ะ
ชื่อบัญชีชื่อของคุณณภาพรนะคะเชื้อแก้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หมายเลขบัญชีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หมายเลขบัญชีนะคะ352
อะไรนะ
ขออนุญาตค่ะหมายเลขบัญชีนะคะ352
ค่ะ
100
100
5821ค่ะ
5821
ค่ะเดี๋ยวรบกวนทวนได้ไหมคะว่าจดถูกต้องไหมคะ
อะไรนะคะ
ค่ะ รบกวนทวนหมายเลขบัญชีได้ไหมคะว่าจดถูกต้องไหมคะ
3521005821ถูกไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็สถานที่เกิดเหตุค่ะก็คือที่เขาเอา ข้อมูลส่วนตัวของคุณไปใช้ในการเปิดบัญชีนะคะ ค่ะ สถานที่เกิดเหตุค่ะธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จังหวัดอะไรนะคะ
ค่ะธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันที่เปิดบัญชีค่ะ
อะไรนะคะ
ค่ะ วันที่เปิดบัญชีนะคะ วันที่7
ค่ะ
พฤษภาคม 2568ค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะไม่ค่อยได้ยิน
ค่ะขออนุญาตนะคะค่ะ วันที่เปิดบัญชี วันที่7 พฤษภาคม 2568ค่ะ
7 พฤษภา 2568ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เวลาค่ะ 13:25 น.ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชื่อพนักงานที่แจ้งข้อมูลค่ะ ชื่อพนักงานที่แจ้งข้อมูลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อนางสาวกกิริยา
อะไรนะ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสะกดแล้วกันนะคะกอไก่กอไก่สระอี รอเรือสระอียอยักษ์สระอาค่ะ นางสาวกกิริยานะคะ
จ้า
นามสกุลสีทองค่ะ
นามสกุลอะไรนะ
นามสกุลสีทองค่ะสอสลานะคะรอเรือสระอีทอทหารออ่างแล้วก็งองูค่ะ
ค่ะ สีทรงเหรอ
สีทองค่ะ
อ๋อ สีทอง ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รหัสพนักงานค่ะ รหัสพนักงานนะคะ
จ้ะ
45
ค่ะ
95
95
19ค่ะ
19
ค่ะ แล้วต่อไปเป็นหมายเหตุนะคะ เพื่อจะขอใบรับรองการแจ้งความค่ะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะค่ะหมายเหตุอันนี้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ หมายเหตุนะคะรบกวนเจ้าหน้าที่
รบกวนเจ้าหน้าที่
ค่ะรบกวนเจ้าหน้าที่ ออกใบรับรองการแจ้งความ
จ้า รับรองค่ะ
ค่ะ ค่ะออกใบรับรองการแจ้งความนะคะ
ค่ะ
พร้อมภาพหลักฐานกล้องวงจร
ค่ะ
ค่ะ พร้อมภาพหลักฐานกล้องวงจรนะคะ ส่งไปที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่
ค่ะ
ค่ะส่งไปที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะคะ อย่างเร่งด่วนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และเป็นหมายเลขส่งเอกสารนะคะหรือว่าหมายเลขแฟกซ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ 02
ค่ะ
255
255
ค่ะ9391ค่ะ
9391
ค่ะถูกต้องค่ะ เบอร์02 255 9391นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะข้อมูลก็มีเท่านี้นะคะอันนี้คุณณภาพรสะดวกที่จะ รีบดำเนินการไปแจ้งความทันทีนะคะ หรือว่าจะให้ทางธนาคารค่ะทำการช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนคะ
ไม่สะดวกค่ะ
หมายถึงว่าตอนนี้คุณนภาพรไม่สะดวกใช่ไหมคะที่จะเดินทางไปที่อำเภอเมืองค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่สะดวก
โอ้ คืออันนี้ห่างไกลกันประมาณหลายโลเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ประมาณ100กว่าโลค่ะ
เออ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะคุณนภาพรคะคือว่าทางธนาคารค่ะต้องการใบรับรองค่ะ เร่งด่วนก็คือจะทำการอายัดบัญชีนะคะภายใต้ที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนภาพรนะคะเพราะว่าทางธนาคารกังวลว่านะคะบุคคลดังกล่าวนะคะเขาอาจจะมีการโยกย้ายเงินนะคะไปที่บัญชีอื่นได้นะคะคือถ้ากรณีถ้าคุณนภาพรค่ะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะจากอำเภอเมืองที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวทางธนาคารค่ะจะให้ทางฝ่ายกฎหมายของทางธนาคารนะคะทำการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะก็คือในการยื่นเรื่องค่ะประสานงานผ่านระบบสายด่วนนะคะแจ้งเหตุฉุกเฉินนะคะ ภายใต้นโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและผู้เสียหายนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางไปพื้นที่นั้นๆตามนโยบายนะคะของรัฐทุกภาคส่วนที่เข้าร่วมโครงการ คือในส่วนนี้คุณนภาพรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางนะคะไม่ทราบว่าคุณนภาพรสะดวกที่จะให้ทางธนาคารทำการช่วยเหลือไหมคะ
ช่วยค่ะ
ค่ะก็คือในส่วนนี้นะคะ ทางธนาคารค่ะจะทำการช่วยเหลือก็คือจะช่วยประสานงานนะคะไปที่สภ.เมืองอุบลราชธานีค่ะให้กับคุณนภาพรเพื่อจะได้ดำเนินการแจ้งความนะคะได้ทันทีนะคะ ค่ะ คือว่าถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขารับสายนะคะให้คุณนภาพรค่ะสอบถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะคะว่ารับแจ้งความไหม ว่าสะดวกมาพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะแล้วถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะบอกว่าค่ะ ให้ รับแจ้งความนะคะให้คุณนภาพรค่ะแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันทีนะคะว่าขอแจ้งความค่ะได้รับแจ้งจากธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะคะว่ามีบุคคลอื่นนะคะได้นำเอกสารหรือข้อมูลส่วนตัวของคุณนภาพรนะคะมาทำการเปิดบัญชีนะคะ ค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดนะคะทั้งหมดที่จดไปเมื่อสักครู่นะคะให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาได้รับฟังนะคะแล้วก็พร้อมกับยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ว่าคุณไม่ได้เป็นผู้เปิดบัญชีนี้ด้วยตนเองแล้วก็ไม่เคยให้เอกสารกับคนอื่นนะคะไปทำการเปิดบัญชี อันนี้คุณนภาพรพอจะทราบแล้วก็เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าคุณนภาพรนะคะทราบแล้วก็เข้าใจแล้วนะคะทางธนาคารค่ะจะให้ฝ่ายกฎหมายค่ะทำการช่วยเหลือในเบื้องต้นในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวรบกวนคุณนภาพรค่ะช่วยทวนหมายเลขเอกสารได้ไหมคะว่าถูกต้องไหมคะหมายเลขเอกสารนะคะรอลิงกอไก่นะคะ
อ่ ลอลิงกอไก่21682568
ค่ะ2168ทับทับด้วยนะคะ2568อันนี้ถูกต้องค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวจะรบกวนคุณณภาพรนะคะถือสายรอสักครู่นะคะไม่ต้องวางสายหรือพักสายนะคะรอจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่สภ.เมืองอุบลราชธานีค่ะเขารับสายและคุณณภาพรจะได้ดำเนินการแจ้งความได้ทันทีนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณณภาพรค่ะ ถือสายรอสักครู่นะคะธนาคารกรุงไทยนะคะสำนักงานใหญ่นะคะยินดีให้บริการนะคะถือสายรอสักครู่ค่ะ
ตั้งใจคุยจริงๆเลย อย่างนี้
สวัสดีครับศูนย์แจ้งร้องทุกข์สภ.อุบลครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
พอดีจะโทรมาแจ้งความอะค่ะ พอดีเห็นทางธนาคารกรุงไทยโทรมาแจ้งว่ามีบุคคลอื่นนะคะโทรเหมือนไปเปิดบัญชีเอาชื่อไปแอบอ้างนะคะ
ครับ แอบอ้างเปิดบัญชี ธนาคารอะไรครับ
ใช่ค่ะ ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลที่อุบลนะคะ
ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลอุบล
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเหตุการณ์เป็นมายังไงครับ
ก็เห็นทางธนาคารบอกว่าเอาชื่อไปเปิดบัญชีแล้วก็เงินในบัญชีมีประมาณ50,000ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ทางธนาคารบอกว่าให้แจ้งความกับ ตำรวจได้เลยค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจได้เลย
ใช่ค่ะ
แจ้งในการแจ้งความเนี่ยมันต้องมีหลักฐานมี หลักฐานต้องมีอะไรด้วยเนาะ
อ่ะหลักฐานเขาให้
เรามีข้อได้รับข้อมูลข้อความมาเนี่ยเรามีหลักฐานอะไรมาบ้างหรือเปล่า
รหัสเวช มีรหัสมาค่ะเขาบอกว่าให้อ่านรหัสให้คุณตำรวจอะค่ะฟังมีลอลิงกอไก่2168/2568ค่ะ
อันนี้คือรหัสอะไรครับ
รหัสอะไรอะ
มันคือรหัสอะไรครับ
รหัสแจ้งความไหมอะ
แจ้งความ ไม่มีรหัสแจ้งความ
กินได้ไหม
อย่างนั้นน่าจะโดนอย่างนั้นหนูน่าจะโดนหลอกแล้ว
อ่ะงั้นก็แสดงว่าทางธนาคารโทรมาหลอกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีรหัสแจ้งความเขาบอกว่าให้โทรมาแจ้งความกับคุณตำรวจอะค่ะ งั้นก็คงไม่ใช่รหัสนี้ถูกปะ
มันไม่มีนะครับรหัสในการแจ้งความก็คือว่าในการแจ้งความเนี่ยเราได้รับข้อมูลข้อความหลักฐานเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมีหลักฐานอะไรไหม ที่จะมาขอร้องทุกข์ทำการแจ้งความแต่ถ้าเป็นรหัสอะไรไม่มีนะรหัสในการแจ้งความไม่มีนะครับ
เขาบอกว่าให้ออกใบแจ้งความพร้อมกล้องวงจรปิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เกิดเมื่อวันที่ 7 เดือน 5 2568 นะคะ เวลาบ่ายโมง 25 นาที
เดือน 5มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาคมสิงหาคม3 เดือนกว่าแล้วนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผู้เสียหายชื่ออะไรครับ
อะไรนะคะ
ผู้เสียหายชื่ออะไรครับ
นภาพรเชื้อแก้วค่ะ
นภาพรเชียร์แก้วเป็นนางหรือนางสาวครับ
นางสาวค่ะ
นางสาวเนาะโอเคผู้กองร้อยตำรวจเอกธนาวิทย์วงศ์มูลนะ หัวหน้าฝ่ายตรวจสอบรับผิดชอบสายด่วน191ของทางสภ.เมืองอุบลราชธานีนะครับคุณนภาพร
ค่ะ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราได้รับแจ้งจากธนาคารเข้ามาว่ามีบุคคลอื่นนำข้อมูลเราไปใช้เปิดบัญชีถูกต้องไหม
จ้า ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ทราบเรื่องนี้มาก่อนจนธนาคารเขาแจ้งให้เราทราบเนาะ
ค่ะ
แล้วบัญชีนี้ไปทำอะไรมาทำไมธนาคารติดต่อมาแจ้งให้เราทราบล่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เปิดบัญชีไว้เฉย
ไปทำเรื่องผิดกฎหมายหรือไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ๆ ไม่เคยค่ะ
ธนาคารจึงให้เรามาแจ้งความ
ไม่เคยค่ะ แล้วต้องทำยังไงต่อคะเนี่ย
ต้องทำยังไง
อืม
ถ้าแจ้งความก็ต้องเดินทางเข้ามา ยังจุดเกิดเหตุนะครับ
อ๋อ ไม่สะดวกเลยค่ะ พอดีอยู่ไกลเหลือเกิน
อะไรนะ
มันไกลค่ะ ไม่สะดวกไป
มันไกลไม่สะดวกเดินทางมา
ใช่ค่ะ
ติดขัดปัญหาตรงไหนครับตรงระยะทางเหรอแล้วไม่อยู่ที่อุบลเหรอครับ
อยู่อุบลนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่สะดวกไปค่ะ พอจะมีวิธีอื่นให้
อุบล ไม่สะดวกเดินทางมา
ใช่ พอจะมีวิธีอื่นไหมคะ
ก็เอาอย่างนี้กันนะครับคุณนภาพร กรณีนี้ที่มันเกิดขึ้นคือมันมีความเสียหายเกี่ยวกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แต่ตัวคุณเองไม่สามารถเดินทางมาได้เนื่องจากว่า ไม่สะดวก แต่ว่าประสงค์จะทำการแจ้งความไว้ก่อน แบบนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างนี้แล้วกันแล้วก่อนหน้านี้เราเคยมีประสบการณ์แจ้งความมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย และเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อนด้วยไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย โอเคเดี๋ยวผมจะได้แจ้งขั้นตอนในการแจ้งความให้ทราบก่อนนะเพราะหนึ่งเลยเนี่ย เราพูดคำสองคำให้ผู้กองรับเรื่องให้ผู้กองรับเรื่องให้เราไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความเสียหายเกิดขึ้นจริงเดือดร้อนจริงเรื่องนี้ นะครับเดี๋ยวจะรับเรื่องผ่านหนังสือแจ้งเหตุร้องทุกข์ออนไลน์ให้หรือโครงการ Smart City Zone 4.0 นะครับหรือสายด่วนร้องทุกข์นั่นเอง เป็นการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแต่ต้องสอบถามกันว่าณปัจจุบันเนี่ย ที่เราอยู่นะ เรามีลายสภ.ใกล้เคียงไหมหรือลายสภ.เมืองอุบลสภ.เมืองเนี่ยมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี แล้วก่อนหน้านี้เราเล่นไลน์หรือเปล่าครับ
ไม่มี ไลน์เหรอคะ
ใช่
มีค่ะ
อะไรนะครับ
มีค่ะ
มีเนาะโอเคเพราะว่าจะมีการยืนยันตัวตนก่อนเป็นการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริง นะครับว่าเราเป็นผู้เสียหายโดยตรงจะได้เห็นหน้าเห็นตากันระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่อง กับผู้เสียหายนะครับในการตรวจสอบขอกล้องวงจรปิดถอดกล้องก่อนว่าคนในภาพที่เอาข้อมูลเราไปใช้เนี่ยเป็นใครเผื่อเราจะคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักจะได้ฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายได้ถูกต้องถูกตัวบุคคลเนาะ
ค่ะ
เราเพื่อนผ่านทางไลน์เป็นไหมหรือไลน์เราเพื่อที่จะเข้าทางไลน์เป็น ID หรือเป็นเบอร์
เป็นเบอร์ค่ะ add ไลน์มาเลยค่ะ
แล้วเพื่อนผ่านทาง ID ไลน์เป็นไหมเดี๋ยวผู้กองจะแจ้งเป็นไลน์สพให้ทราบนะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่ะ ID ไลน์มาเลยค่ะ
191ครับ
191
9341ครับ
9341
ลงท้ายด้วย91ครับ
สภ.เมืองอุบลราชธานี ค่ะ
ถูกต้องครับหลังจากทำการเพื่อนๆมาแล้วเดี๋ยวเรานะ พิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุลเข้ามานะครับทำตามขั้นตอนที่มีการแจ้งผ่านทางศูนย์แจ้งเหตุร้องทุกข์นะ พิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุลเข้ามา ครับ โอเค ทีนี้นะเราถามพื้นที่ส่วนตัวที่หนึ่งในการบันทึกภาพและเสียงเนาะหรือมีการยืนยันตัวตนก่อนในข้างต้นนะครับ ได้ยินไหมครับนภาพร
ได้ยินค่ะ
ครับ ผู้กองขออนุญาตวางสายก่อนนะเดี๋ยวติดต่อไปผ่านทางไลน์นะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ